โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ขอเผยแพร่สื่อรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โครงการโรงเรียนสีขาว เรื่อง ปล่องควันหฤหรรษ์กับฝันที่สูญสลาย เช้าวันหนึ่งในแถบหมู่บ้านลาวา ไฟและอัคคีเป็นพี่น้องกัน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งเป็นหมู่บ้านแถบภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่ เป็นเขตของเมืองโชติช่วง ซึ่งชาวบ้านหากินโดยอาศัยของป่า กล่าวถึงผู้ใหญ่บ้านนามว่าปะทุ ผู้วาดฝันจะนำพาปวงประชาสู่ความยิ่งใหญ่ ต้องการครองอาณาจักรโชติช่วง ด้วยความโลภและความทะเยอทะยาน <laughs> ด้วยความบ้าอำนาจและเผด็จการ ผู้ใหญ่ปะทุจึงป่าวร้องเรียกลูกบ้านมาประชุม เพื่อคัดคนเข้ามาเป็นทหารเตรียมล่าแผ่นดิน โดยให้โหราทำนายการยกทัพครั้งนี้ โหราก็ร่ายเวทมนต์ทำนาย โอม จงปรากฏ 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 ผลออกมาเป็นที่น่าใจหาย ราตรีนี้ไม่ควรเดินทัพ จะพ่ายแพ้เป็นอันแน่นอน ผู้ใหญ่ปะทุโกรธมากถึงขั้นประหารโหราด้วยตนเอง โดยการใช้ลูกไฟสังหาร เหตุใดเจ้าจึงพูดเช่นนี้ อย่ามีชีวิตอยู่อีกเลย และคิดหาวิธีอื่นที่จะออกรบให้ได้ ซึ่งฝืนคำทำนายของโหรา มีแม่หมอตนหนึ่งอาสาเข้ามาช่วยหาวิธีออกรบ ข้ามีวิธี เจ้าลองนำตำราเวทมนต์ดำนี้ไปศึกษาดูสิ <laughs> พร้อมมอบตำราเวทมนต์ดำให้ผู้ใหญ่ปะทุ ผู้ใหญ่ดีใจจึงรีบคว้าตำราเวทอย่างหน้ามืดตามัว คืนนั้นเขาได้ศึกษาตำราเวทมนต์ดำอย่างหมกมุ่นตลอดทั้งคืน จนค้นพบพืชชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า กัญชา และได้ทดลองใช้มันอย่างบ้าคลั่ง ตำรากล่าวว่าเมื่อนำไปเผาไฟให้เกิดควัน จะทำให้ผู้ที่สูดดมควันเข้าไป เกิดความดันโลหิตเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ใจสั่น สติแปรปรวน ประสาทหลอน เกิดภาพหลอน หูแว่ว หวาดระแวงและแพนิค ทำให้อ่อนแรงไร้ทางสู้ เขาจึงเกิดความคิดที่จะมอมเมาชาวเมือง
เจ้าไปตัดต้นโน้นสิ ข้าเห็นต้นนี้ก่อน ข้าจะตัดต้นนี้
ไม่ ข้าเห็นต้นนี้ก่อน เจ้านั่นแหละไปตัดต้นนู้น พวกเจ้ามัวรออะไรอยู่ ตัดพวกมันมาให้หมดนั่นแหละ ด้วยความบ้าคลั่งของผู้ใหญ่ปะทุ จึงสั่งให้ชาวบ้านไปตามหาใบกัญชามา เพื่อผลิตเป็นอาวุธพ่นควันใส่ศัตรู โดยไม่คำนึงถึงผลเสียของลูกบ้านตนเลย หุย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  เขาพาชาวบ้านนำใบกัญชาไปทิ้งลงปล่องควันภูเขาไฟ เพื่อให้ควันพวยพุ่งไปทั่วเมืองโชติช่วง เพียงเพราะต้องการให้ผู้ที่ได้กลิ่นกัญชา ไม่มีสติและพ่ายแพ้ในการรบ โดยไม่คิดถึงผลเสียอย่างอื่นเลย ฝ่ายไฟและอัคคีสองพี่น้องที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของผู้ใหญ่ปะทุ จึงซุ่มหาพรรคพวกหักหลังผู้ใหญ่ และช่วยเหลือชาวเมือง แต่ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็บันดาลสายฟ้าผ่าลงกลางกระหม่อมของผู้ใหญ่ปะทุ เปรี้ยง ในที่สุดผู้ใหญ่ปะทุ ก็พ่ายแพ้ ฝันสลาย มิอาจเป็นราชาครองเมืองโชติช่วงได้ เพราะความชั่วและความโลภมาก ฟ้าจึงพิโรธ ประทานทัณฑ์สวรรค์ เผาร่างจนวอดวาย ราชาออกกฎห้ามปลูกกัญชา และทำลายพืชชนิดนี้ให้สิ้นซาก พร้อมกำจัดตำรามนต์ดำและแม่หมอ สุดท้าย บ้านเมืองก็กลับมาสุขสงบเช่นเดิม โรงเรียนวัดหนองเกตุน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนวัดหนองเกตุน้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ